สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัด 3.2 ต่อนะ น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้ว เริ่มกันที่ข้อ 7 ค่ะ ข้อ 7 เมื่อผสมสาร 2 ชนิดในแต่ละข้อต่อไปนี้ ถามว่าสารละลายผสมที่ได้จะมีความเข้มข้นกี่โมลต่อลิตร เมื่อถือว่าปริมาตรของสารผสมมีค่าเท่ากับผลรวมของปริมาตรของสารละลายนะคะ ตรงนี้ขอให้สูตรไว้เลย ขอให้สูตรไว้เลยนะคะ ปกติเราก็จะมี M1 V1 เท่ากับ M2 V2 นะคะถ้ากรณีที่เป็นสารละลายผสมกันมากกว่า 1 ตัว เราก็อาจจะเป็นปรับสูตรเป็นอย่างอื่นได้นะคะ อาจจะเป็น M1 V1 บวก M2 V2 เท่ากับ M3 V3 ลองมาดูโจทย์ข้อนี้ก่อน ข้อนี้นะคะ สารละลายซิงค์ซัลเฟตเข้มข้นเท่านี้ ปริมาตรเท่านี้กับน้ำ 500 มิลลิลิตร อันนี้เป็นการผสมสารละลายเข้มข้นปริมาตรเท่านี้กับน้ำ แสดงว่าเราอยากรู้ความเข้มข้นใหม่ใช่ไหมคะ ความเข้มข้นเดิมคือเท่าไหร่ ความเข้มข้นเดิมคือ 0.6 โมลาร์ ปริมาตรคือ 70 มิลลิลิตรนะคะ ถามว่าอ้าวความเข้มข้นใหม่คือ M2 คือสิ่งที่เราอยากรู้ถูกต้องไหม แต่ปริมาตร 500 มิลลิลิตรตรงนี้ไม่ใช่ V2 ปริมาตร V2 คือปริมาตรหลังจากที่เรา ผสมมันเข้าไปแล้วอะนึกออกไหม อันนี้คือซิงค์ซัลเฟตตัวเดิม เสร็จปุ๊บเติมน้ำเข้าไป ดังนั้น V2 คือปริมาตรตรงเนี้ยที่มันบวกน้ำเข้าไปแล้วนะคะ ดังนั้น V2 จะเท่ากับ อันนี้ทดไว้เลยได้ V2 จะเท่ากับ 500 บวกกับ 70 อันนี้คือหวานสำหรับคนออกโจทย์เลยค่ะนะคะ อันนี้เป็น 500 บวก 70 พอนักเรียนส่วนใหญ่ถ้าพลาดจะใช้ 500 แล้วก็จะผิดนะคะ 500 คือน้ำที่เติมเข้าไปแต่ไม่ใช่ปริมาตรสุดท้าย ไม่ใช่ปริมาตรรวมของ V2 V2 คือปริมาตรรวมทั้งหมดนะคะ โอเค เริ่มกันเลย M1 V1 เท่ากับ M2 V2 M1 คือ 0.6 ครูขอเขียนย่อแล้วนะ ไม่เขียนหน่วยแล้วก็ไม่เขียนเลขนัยยะสำคัญด้วยนะ ผิดหลักทุกอย่างที่สสวท.เขาเน้นนะ แต่ว่าเราเอาเร็วเราเอาแนวคิดแล้วกันนะคะ ต่อไป V1 เท่ากับ 70 นะคะ M2 อยากรู้ค่ะ V2 ไม่ใช่ 500 แต่ V2 เป็น 570 นะคะ ดังนั้น M2 ก็จะเท่ากับ 0.6 คูณ 70 หารด้วย 570 จะได้คำตอบมาเท่ากับ 0.074 0.074 โมลาร์นะคะ อันนี้คือคำตอบของข้อ 7.1 ต่อไปค่ะ 7.2 สารละลายกรดไฮโดรคลอริกเข้มข้น 1 โมลต่อลิตร ปริมาตร 100 มิลลิลิตร กับไฮโดรคลอริกเข้มข้น 2 โมลต่อลิตร ปริมาตร 100 มิลลิลิตร อันนี้คือสิ่งที่ครูบอกว่ามันเอา 2 อันมาผสมกันก็ได้นะคะ แล้วเราอยากรู้ความเข้มข้นสุดท้ายใช่ไหม ให้นักเรียนใช้ M1 V1 บวก M2 V2 เท่ากับ M3 V3 จริงๆนักเรียนสามารถหาความเข้มข้นของแต่ละตัว แล้วค่อยๆเอามาผสมกันก็ได้ แต่ครูจะรวมย่อให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ไฮโดรคลอริกเข้มข้น 1 โมลาร์นะ ตรงนี้ก็จะเป็น M1 ปริมาตร 100 ก็จะเป็น V1 บวกกับตัวที่ 2 ก็จะเป็น M2 V2 สิ่งที่เราอยากรู้คือ M3 อยากรู้ความเข้มข้นเนาะ M3 เท่ากับเท่าไหร่ แล้วเรารู้ V3 ไหม เราจะมีสิ่งที่เราอยากรู้ 2 อันไม่ได้นะ เราต้องอยากรู้อันเดียวนะคะ V3 เท่ากับ มันเติมสารละลาย 2 ถ้วยเข้าหากัน อยากรู้ความเข้มข้นของปริมาตรสุดท้าย ปริมาตรสุดท้ายที่มันเอา 2 ถ้วยมาผสมกัน ดังนั้นปริมาตรสุดท้ายมันก็คือปริมาตรของ 2 ตัวเนี้ยที่รวมกัน นั่นก็คือ 200 นะคะ อ่ะ M1 V1 ครูใส่เลขอะไรนะ M1 V1 ก็คือ 1 คูณ V คือ 100 บวก M2 คือ 2 คูณ 100 M3 คืออยากรู้ ปริมาตรคือ 200 นะคะ 100 คูณ 1 ได้ 100 บวกกับ 200 ค่ะ หาร 200 ค่ะ เท่ากับ M3 เนาะ ดังนั้น M3 ครูแค่สลับฝั่งซ้ายขวานะ M3 เท่ากับ 300 หาร 200 ก็จะได้เป็น 1.5 โมลต่อลิตรค่ะ อันนี้คือคำตอบนะคะ ไม่ยากนะ ไม่ยากนะ ต่อไปข้อ 8 คำนวณปริมาตรของสารละลายเริ่มต้นที่ต้องนำมาใช้ในการเตรียมสารละลายต่อไปนี้ 8.1 ค่ะ สารละลายกรดไฮโดรคลอริกเข้มข้น 6 โมลาร์ ปริมาตร 500 จากสารละลายกรดไฮโดรคลอริกเข้มข้น 12 โมลาร์ เขาอยากรู้ปริมาตรเริ่มต้นใช่ไหม สุดท้ายอยากเตรียมอะไร อยากเตรียมไฮโดรคลอริกให้ได้ความเข้มข้น 6 โมลาร์ แสดงว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคือ M2 ถูกไหม มันคือตัวที่เราอยากได้ ปริมาตรที่เราอยากได้ก็คือ V2 ตัวความเข้มข้นไฮโดรคลอริกเข้มข้น อันนี้คือ M1 อยากรู้ว่าต้องแบ่งมาเท่าไหร่ หา V1 ว่าต้องตักตวงมาเท่าไหร่ เพื่อปรับปริมาตรให้มันเจือจางลง เพื่อผสมน้ำแล้วให้มันได้ความเข้มข้นเท่านี้นะคะ ดังนั้นใช้ M1 V1 เท่ากับ M2 V2 นะคะ โอเค M1 เท่าไหร่ M1 ก็คือ 12 ค่ะ V1 ก็คืออยากรู้ค่ะ M2 คือสิ่งที่เราอยากรู้เนาะ สิ่งที่เราอยากเตรียมนะคะ ก็จะเป็น M2 คือ 6 ค่ะ V2 คือ 500 ค่ะ นะคะ ก็จะเป็น V1 เท่ากับ 6 คูณ 500 หาร 12 จะได้เป็น 250 แปลว่าต้องตวงปริมาตรของไฮโดรคลอริก 12 โมลาร์มา 250 มิลลิลิตร แล้วก็ใส่น้ำเพิ่มจนมีปริมาตร 500 ไม่ใช่ใส่น้ำไปอีก 500 นะนักเรียน เราตักมา 250 ใส่จนสารละลายสุดท้ายเป็น 500 แสดงว่าใส่น้ำเพิ่มไปอีกเท่าไหร่ 250 นะคะ โอเค ข้อสุดท้าย 8.2 สารละลายกรดไนตริกเข้มข้น อันนี้คือสิ่งที่อยากเตรียมนะ สารละลายกรดไนตริกเข้มข้น 1 โมลต่อลิตร อันนี้ก็จะเป็น M1 เอ้ย M1 หรือเปล่า เขาอยากเตรียมเนี่ย ครูจะพานักเรียนสับสนอยู่เรื่อย เขาอยากได้ 1 โมลาร์ 100 มิลลิลิตร อันนี้คือสิ่งที่อยากได้ความเข้มข้นสุดท้าย ดังนั้นอันนี้เป็น M2 นะคะ ปริมาตร 100 อันนี้ก็คือ V2 จากกรดไนตริกเข้มข้น 16 แสดงว่าอันนี้คือ M1 หา V1 นะคะ M1 V1 เท่ากับ M2 V2 M1 คือ 16 ค่ะ V1 คืออยากรู้ค่ะ M2 ที่เราอยากเตรียมได้อยากเตรียมความเข้มข้นได้ 1 ค่ะ V2 คือ 100 ค่ะ V1 เท่ากับ 1 คูณ 100 หาร 16 ได้คำตอบมาเป็น 6.25 มิลลิลิตรนะคะ อันนี้แปลว่าต้องตวงสารละลายกรดไนตริกเข้มข้น 16 โมลต่อลิตร หรือ 16 โมลาร์ เอามา 6.25 มิลลิลิตร เติมน้ำไปจนมีปริมาตรเป็น 100 หรือว่าเท่ากับว่าเติมไป 93.75 มิลลิลิตรนั่นเองนะคะ ก็จะได้ความเข้มข้นของสารนั้นอ่ะเป็น1โมลาร์ เป็น 1 โมลต่อลิตรนะคะ อันนี้ก็คือสังเกตว่าข้อแรกๆครูอธิบายยาวมาก ข้อหลังๆเริ่มย่อ แล้วก็ให้เป็นแนววิธีคิดเพื่อที่เราจะได้เอาไปใช้ทำข้อสอบได้เร็วขึ้น แต่ถ้านักเรียนต้องทำแบบฝึกหัดในห้องที่ครูเขา request แบบบัญญัติไตรยางศ์หรือว่าแบบ unit factor บัญญัติไตรยางศ์เก่าเกินแล้ว ถ้าครูเขา request แบบ unit factor นะคะ วิธีการของอันเนี้ยคือนักเรียนหาโมลก่อน นักเรียนหาโมลแล้วนักเรียนก็ปรับปริมาตรไปเรื่อยๆ ครูทำวิธีเต็มของข้อ 8.2 ให้ดูข้อหนึ่งไหม ถ้าเป็น unit factor นะคะ อันดับแรกก็คือนักเรียนก็ต้องหาก่อนว่าโมลของกรดไนตริกอะกรดไนตริกเข้มข้น 1 โมลาร์น่ะมันมีโมลของไนตริกอะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ดูว่าโมลเท่าเนี้ยจะต้องเอาสารละลายมาจากสารละลายเข้มข้นอะเท่าไหร่ งงไหมอ่ะจำนวนโมล อันนี้ถ้าต้องทำแบบละเอียดนะ ใช้วิธีนี้นะคะ ย้อนไปข้อที่ครูใช้สูตรอย่างเดียวได้ จำนวนโมลของกรดไนตริกเท่ากับ 1 โมล 1 โมลของกรดไนตริก หาร 1,000 มิลลิลิตร สารละลาย ปริมาตรมันคือ 100 เนาะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าจำนวนโมลของกรดไนตริกอะของสารที่เราอยากเตรียมอะมีเนื้อโมลอยู่ 0.100 โมลของกรดไนตริก โอเคไหม ทีนี้ไปหาปริมาตรนะคะ ก็จะเป็นปริมาตรของกรดไนตริก เรามีเนื้อโมลอยู่เท่าไหร่อะเราต้องการเนื้อโมลเท่ากันเนาะ เราต้องการเนื้อโมลคือ 0.1 โมลของกรดไนตริกนะคะ แต่สารนะมันมีความเข้มข้นเท่าไหร่ มันมีความเข้มข้น 16 โมลของกรดไนตริก นะคะ 16 โมลาร์ไม่ใช่ 16 โมล นะคะ โอเค อันนี้ก็ตัดเหลือ มิลลิลิตรเหลือปริมาตรเท่านี้ แสดงว่าตรงนี้ก็จะได้ปริมาตรมาว่าจะต้องใช้ปริมาตรเป็น 6.25 มิลลิลิตร แค่นี้เองเท่ากันเห็นไหม ก็คือหาก่อนว่าโมลของสารละลายที่เขาต้องการเตรียมอะค่ะ โมลของสารละลายสุดท้ายที่เขาต้องการเตรียมเนี่ยมีเนื้อโมลอยู่เท่าไหร่ แล้วก็เอาเนื้อโมลนั้นอะมาหาว่าในความเข้มข้นใหม่อะจะต้องเอาสารละลายไปแค่เนี้ยเพื่อให้มันมีเนื้อโมลเท่ากันกับสารละลายใหม่ที่เจือจางในความเข้มข้นที่เราต้องการ งงไหม ถ้างงกลับมา M1 V1 ของเราดีกว่า ง่ายกว่าเยอะ นะคะ โอเค ก็ฝากไว้นะคะ ถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์แบ่งให้เพื่อนดู บอกให้เพื่อนดูนะคะ จริงๆเฉลยอะ นักเรียนสามารถหาได้ แต่ว่า ถ้านักเรียนลอกเฉลยอย่างไม่เข้าใจอะ ไม่มีประโยชน์ ครูไม่อคติกับคนที่มีคีย์แบบฝึกหัดอยู่ในมือ แต่ว่านักเรียนต้องดูอย่างเข้าใจแล้วบางทีเฉลยเขาอาจจะเป็นเฉลยแบบเวอร์ชันละเอียด เป็นเวอร์ชันเต็มอย่างเงี้ย นักเรียนอาจจะไม่ได้เข้าใจ อาจจะลอกเฉยๆส่ง ไม่มีประโยชน์ นักเรียนมาดูคลิปครูเพิ่มนะคะ จะได้รู้แนวคิด หรือว่าบางทีอาจจะรู้วิธีลัดที่เพิ่มจากในหนังสือที่เขาเฉลยไปด้วยก็ได้นะคะ โอเค รอตามคลิปต่อไป บทต่อไปนะคะ ใครอยากได้เรื่องไหนคลิปไหนอยากให้ครูทำอะไรสอนแบบไหนก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย